สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี มิถุนธาตุลมนะคะ 10 วันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2565 ค่ะ กับเรื่องราวของ งานเงินความรักค่ะ วางแผนกันค่ะ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ มีกายใจแข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่คนโสด มิถุนธาตุลม การงานค่ะ ขยายผลออกไปค่ะ ด้วยประสบการณ์ การงานนี้ก็มี คนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองฝ่ายตรงข้ามมากระตุ้นเป็นกองเชียร์นะคะ เล็งไปที่ ความมั่นคงกับการติดต่อค้าขาย ตนเองนะคะ สิ่งที่ได้มา ก็พบกับความมั่นคง ได้บริหารการงานมีโอกาสได้เริ่มต้นทำธุรกิจของตนเองค่ะ มั่นคงนะคะ กับการ เริ่มต้นก็มีการเงิน ในรอบ 7 ปีนะคะ เริ่มได้เลย ตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 7 ปี 2565 การลงทุน นะเป็นผู้มีประสบการณ์ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การงาน การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย เล็งไปที่ จบสิ้นสิ่งเก่านะ เริ่มต้นใหม่ ท่านกาลเวลา ขอข้าขึ้นฝั่งขโนนได้ไหม ฟังการงานตำแหน่งหน้าที่ ที่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฝั่งขโน้นต้องมีสติก็เกิดปัญญา ความมั่นคงปรากฏแล้วนะคะ เกิดความมั่นคงของชีวิต วันเวลาผ่านพ้นไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้พบกับ ผู้ใหญ่ฮะมี การงานมั่นคงแล้ว มาสนับสนุน กระตุ้นเป็นกองเชียร์นะคะเล็งไปที่ผูกพันมั่นหมายมั่นคงกันค่ะ นะได้พบกับผู้ใหญ่ที่ ผ่านความรักมาแล้วค่ะมีเกณฑ์ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ คนเงียบ สมถะ เมื่อพบแล้วก็ บุกบันนะคะ move on ต่อไป นะคู่ การเริ่มต้นใหม่ จบสิ่งเก่าเริ่มต้นใหม่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรมาแล้วคงอยู่ตลอดไป เช่นค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้พบคู่ เมื่อถึงวันเวลาก็ได้ สมรส ฉลองความมั่งคั่งร่ำรวย ผูกพันมั่นคงนะคะมีครอบครัว ต้องมีคู่นะคะ ฐานะเศรษฐกิจ โชคดีที่สุดนะคะ ผู้ใหญ่ สนับสนุนคู่คนนี้ ผู้ใหญ่คนนี้ก็มาสนับสนุนการงานตนเองก็ได้ทำงาน รูทีนงานประจำงานอยู่ในระเบียบวินัย มีพลังที่จะบริหาร การเงินรายได้ต่อไป มีรักเข้ามา มีรักแล้ว ก็มีเข้ามาแทรกแต่เหมาะที่สุดก็คือดวงของ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะท้วมๆหน่อยนั่นแหละค่ะก็จะมามีพลังสนับสนุนการเงินรายได้ กับการที่มาเป็นคู่กันนะคะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ คนโสดค่ะ คนโสดจะไม่โสดนะ เมื่อ ได้เริ่มต้นใหม่ กับคู่ผู้มีประสบการณ์ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะเขาก็อ้วนๆท้วมๆนะคะ ผ่านการแต่งงานผิดหวังในเรื่องความรักมาแล้ว วางเฉยอุเบกขาค่ะ ภาระที่มี เมื่อวาง เฉยอุเบกขาได้ ก็ไล่ล่าทำความฝันให้เป็นจริงต่อไป คนอบอุ่นใจดีนะคะมีเมตตา ก็เริ่มที่ตัวเขาก่อนนะคะ ก็มาเกี่ยวข้อง กับ ชาวราศี มิถุนธาตุลม เขาคนนี้ ขยันหาการเงินรายได้นะได้ทำในสิ่งที่รักนะ ได้รับสนับสนุนจากสตรีนารีอุปถัมภ์ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ แต่งงานอีกครั้งค่ะ ผูกสมัครรักใคร่เป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็ลงตัวได้ร่วมการงานสนับสนุนการงานกัน การงานนะคะกับคู่ค่ะกระตุ้นกองเชียร์ให้กับคนรัก หน้าตาเครียดนะคนเก็บตัว ผ่านการ ใช้เวรกรรมกับคู่มาแล้ว มีความหวังกำลังใจใหม่นะคะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีสติก็จะไม่ถูกใครเอาเปรียบนะอันนี้ถูก เอาเปรียบค่ะ นะ ใครอะไรที่เอาเปรียบยังไม่เท่า ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม อย่ากระนั้นเลยนะคะ ก็ เป็นคู่นะ ยอม เสียเปรียบคนรักนะคะ เพื่อการ มีคู่มีคนรักค่ะ มีความรัก อีกครั้งค่ะ คนเงียบคนเก็บตัวนะหน้าตาแค่เครียดหน่อย แนวโน้มให้กับคนโสดค่ะ นะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโต ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาผ่านการแต่งงาน นะ ลาภผลที่ได้มาก็มาเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะกับชาวพุทธ มิถุนค่ะ การมาพบมาเจอกันนะก็ได้ แต่งงานอีกครั้งนะคะ ดูแลกันและกันนะคะดูแลครอบครัวบริหาร แต่งงานแล้วนะ ก็ได้ อุ้มท้องตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตรนะคะก็รวยนะคะ อังคารครูท่านทักไว้ การ มีคู่นะคะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตได้แต่งงานได้ลาภมาทับลัคนา ตนเองก็ได้ พบกับความมั่นคงปรากฏ วัตถุนิยมอะไรใดๆนะท่านพี่จัดให้นะคะ โชคดีที่สุดก็ได้ทำงานที่รักสบายขึ้น คนสวยคนงามนะคะคนหล่อนะการงานก็ลงตัว โชคดีที่สุดได้พบกับ การเงิน ที่ มั่นคง นะจากเพื่อนนี่แหละค่ะ จากเพื่อนสนิท คราวนี้ก็ผ่านความผิดหวังนะผ่านการหย่าร้างมานะคะฟ้าผ่าเปี้ยง ความหวังพังทลาย ตกหลุมรักอีกครั้ง ก็มาพบกับ การแต่งงาน ที่ทำให้ ชาว มิถุนคนโสดได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะคะ เกี่ยวข้องกับลาภผลนะคะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าตนเองก็ได้เรียนรู้ศึกษา ต่อไปนะคะมั่นคงค่ะกับการที่ได้ พบกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ผูกพันมั่นคง กับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้มีลูกติดมาหนึ่งนะคะเริ่มต้นชีวิตรัก คนโสดให้คำแนะนำค่ะ ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำค่ะ ได้ลาภ โดยไม่คาดฝันนะคะ มีคู่นำพาความมั่นคงรุ่งเรืองมาให้ค่ะ Unity เป็นหนึ่งเดียวกันหยินหยางนะคะในดีมีเสียในเสียก็มีดี Power มีพละกำลังนะคะไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตนเองและมีแต่นำพลังมาดูแล ญาติมิตรต่อไป Service Mind ค่ะปัดเป่าปูเตียงที่นอนของตนเองจัดระเบียบตนเองนะคะ จึงจะ ดูแล รับใช้ยินดีรับใช้กับคนอื่นต่อไปค่ะ Service Mind ยินดี เป็นผู้ให้นะคะ นะ คู่กิจวัตรประจำวันปัจจุบันกรรมนะ เกี่ยวข้องกับการงานนะ ยิ่งมุ่งไปทาง ใฝ่รู้ศึกษามีความรู้รอบตัวทั่วไปก็ต่อยอดการงาน นำลาภผลแม้เศรษฐกิจจะฟุบแฟบเงียบเช่นไรก็ได้รับการสนับสนุนนะคะมั่นคงณ ตึกระฟ้าแห่งหนึ่งนะคะ ผ่านพ้นไปได้ ด้วย การศึกษาใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดไปต่อกันที่คนมีประเด็นนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะ ไปพบกับ ฝ่ายตรงข้ามนะมีเกณฑ์เป็นท่านพี่นะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะ แล้วคนนี้ก็ ผ่านความรักมาแล้วค่ะ เล็งไปที่ จะผูกพันมั่นคง เขาก็ ผ่านความรักมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วค่ะโชคดีที่สุดคนมีประเด็น แต่พบคู่ค่ะ มีประเด็นมีแล้ว ก็ไปเกี่ยวข้องกับ คู่ ต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลนะเขานี่ก็ลันลานะมาเป็นคู่เลยค่ะ ถ้าเลือกแต่งงานได้เลือกคู่ก็ควรเลือกกับท่านพี่ที่ผ่านประสบการณ์ไม่ใช่คน ต่างที่ต่างถิ่นนะคะเป็นนัก ผจญภัยนะชอบกินดื่มสังสรรค์หรรษานะคะ ไม่รับผิดชอบชีวิตค่ะรักอิสระ ไง ตอนนี้แหละค่ะ มันก็รอคนสวยนะคะ หวานโปรยเสน่ห์นะคะมีพลังที่จะหวานโปรยเสน่ห์เนื้อหอมกัน ไปเกี่ยวข้องคนรักอิสระนะคะเป็นมนุษย์เจ้าสำราญ นะเป็นรักซ้อนนะคะมีรักแล้วก็มีรักหนึ่งเข้ามาแทรก ต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่มีนะคะ ไปเกี่ยวข้องคนไกลค่ะ ถ้าจะ move on ไปข้างหน้า ก็ต้องเป็นเพียง รักทางไกลนะคะ การตัดสินใจนะคะอันนี้ส่องค่ะ คนไกล ไม่ใช่คู่นะคะคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ รักออนไลน์รักทางไกลค่ะ ข่าวล่าช้านั้นเนิ่นนานนะ ไปพบรักที่ถูกใจ คน นะ ต่างถิ่นนะ นักท่องเที่ยวค่ะ นะเจออสุรินราหูก็ความอยากนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะไปหลงไหล ตกเป็นเหยื่อของ ความอยากนะตกเป็นทาสอารมณ์นะราหูครูท่านทักไว้อุปสรรคปัญหาพบคนไกล ลาภมาสองทางก็เลือกได้หนึ่งนะคะ ลาภมาทับลัคนามาเป็นคู่ค่ะ เล็งไปที่คู่ครองคนรักนะ ถ้าเลือกก็ กระตุ้นเป็นกองเชียร์นะก็คือท่านพี่นะอยู่กันยั่งยืนยงแต่คนนี้คนไกลนะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะคะอันนี้ถ้าไม่มีสติก็ถูกเอาเปรียบแทนที่จะพบ คู่รักที่รักจริงหมุนเอาความสมหวังมาก็จะผิดหวังนะคะ มีได้ก็ต้องมีเสียค่ะ ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ตกลงจะได้หรือเสีย คนมีประเด็นค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หาคนเลิศเลอ perfect ไม่มีนะคะ เมื่อพร้อมกับโอกาส ก็ โอกาสไม่เคยมาถึงเลยนะ หาคนสมบูรณ์แบบ ขัดแย้ง กับตนเองนะคะ แข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่นค่ะประมาท คนใจร้อนค่ะรีบร้อนรีบไปไหนนะ คน ที่มีฐานะการงาน มั่นคงนะคะ การงานนี้ก็ ไม่สามารถร่วมทีมกับกลุ่มอื่นได้ถ้าร่วมทีมก็ขัดแย้งว่าเป็นคนใจร้อนวู่วามนะ ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะ แม้จะเป็นคนที่เก่งในการงาน เขาเป็นคนไกลค่ะ ตกหลุมรักอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนหล่อคนสวยค่ะ คนว่างนะคะตกหลุมรักอยู่เรื่อยๆคนทำอะไรตามใจนี่ก็คือเขาเนี่ยแหละนะ เขาเป็นคนนิ่งเฉยไม่คิดจะทำอะไรนะคะ รักสบายนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทำอะไรได้ตามใจก็คือ ราหูนะคะ คนไกลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ คนมีประเด็นนะคะชาวมิถุน แนวโน้มให้กับคนมีประเด็นค่ะ งานเหน็ดเหนื่อยหามรุ่งหามค่ำงานนี้ก็มีโอกาส ได้ มีหุ้นส่วน ร่วมการงานกันนะคะ งานใหญ่ค่ะ ได้บริหารเองเลย โชคดีที่สุดกับงานนี้ก็สบายนะเนี่ยนะราหูเขาปรารถนาความสบายค่ะ แต่นำโดยชาว มิถุนนะคะ มีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองนะคะดูผู้คนรายล้อมแวดล้อมการตัดสินใจครั้งสำคัญนะอุปสรรคจะจบสิ้นไป ก็ พึ่งตนเองให้มากนะคะเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ กับการลงมือทำภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะ อังคารครูท่านทักไว้ว่านะ ภายภาคหน้านะก็ได้พบกับท่านพี่อุปถัมภ์เกื้อกูลนะเขาเนี่ยแหละ อังคารทับลัคนา เล็งไปที่คู่นะมีเกณฑ์ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นหรือไม่ก็เป็น คนที่ลันลานะคะไม่รับผิดชอบตนเองได้ก็จะรับผิดชอบคู่ได้อย่างไรนะไปเจอคน มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะ การตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ได้พบกับท่านพี่ ที่ปรารถนาสิ่งใดแสวงหาความก้าวหน้าก็ จัดให้นะคะ ความมั่นคงปรากฏ ยศศักดิ์ตำแหน่งการงาน มีโอกาสได้บริหารธุรกิจของตนเอง นะเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเงินก็ มีลาภผล เข้ามาจากการที่ตนเองพบกับความมั่นคง ในเรื่องคู่แล้ว การติดต่อค้าขายการติดต่อ ซื้อขาย ก็มั่นคง นะแม้ การที่ไปพบกับ คนที่ลี้ลับเร้นลับนะคะ เป็นเพียงภาพมายาลวงตาค่ะ มีสติก็ไม่ถูกเอาเปรียบ และไม่เสียเปรียบใคร ทรานไซอันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรมาแล้วมั่นคงแน่นอน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเรามาเจอกันเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะ ทุกเรื่องค่ะเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ แพชั่นโลกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ ชาลิตี้ใจบุญสุนทานนะคะใจดีมีเมตตา ชอบทำบุญค่ะ แบ่งปัน ออกไปนะคะ โชคดีค่ะ ราศีมิถุนธาตุลมนะคะ